สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมวานะครับ จากวา Goalkeeper ครับ วันนี้เรามาพรีวิวถุงมือนะครับ ตัว Uhlsport นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างได้รับความนิยมในไทยนะครับ จะขายดีมากกว่าตัวท็อป เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีเหตุผลอะไรทำไมถึงขายดีแล้วก็คนถึงชอบกันมากกว่าตัวท็อปนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวดูที่ packaging ก่อนนะครับ เป็นแบบซองใสนะครับ เห็นตัวถุงมือนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นไซส์แปดเนาะครับผม โอเค ชื่อมันก็คือ Uhlsport Absolutgrip Tight เอช เอ็น นะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวดูด้านในกันดีกว่า ก็จะมีถุงมือคู่หนึ่งนะครับข้างในเขาตั้งไว้ก่อน ก็มีไว้ชัวร์นะครับ ทั้งที่ก็จริงๆก็ไม่ได้อ่านกันหรอกครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวดูกันที่ถุงมือดีกว่านะครับ โอเค มาดูกันที่หลังมือนะครับ ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเกริ่นก่อนนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นโฟม Absolute Grip นะครับ ตามชื่อนี้เลยนะครับ อ่า ประวัติของมันประมาณคร่าวๆนะครับ ก็คือ Absolute Grip เมื่อก่อนจะเป็นโฟมท็อปของ Uhlsport นะครับ แต่เมื่อได้ อ่า โลกมันเคลื่อนที่มันยังไง <laughs> มันมันพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ อ่า ตัวโฟมก็ต้องพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับ เขาก็จะได้เพิ่มตัว อ่า Super Grip มานะครับ เป็นตัวท็อป แล้วก็ตอนนี้ที่ล่าสุดจะเป็น อ่า Super Grip Plus นะครับ ที่เป็นโฟมที่เป็นจุดๆที่หน้ามือครับ ตัวนั้นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหลังมือนะครับ เดี๋ยวเรื่องโฟมผมพูดต่อตอนดูที่หน้าโฟมนะครับ แต่นี้พูดเกริ่นๆไว้ก่อนนะครับผม โอเค ตรงนี้จะเป็นโฟม เป็นโฟมนุ่มๆนะครับ ตรงนี้เช่นกันนะครับ ชุดนี้พอกำมือปุ๊บจะพอดีกับตรงหลังมือตรงนี้พอดีนะครับ มันจะช่วยชกบอลนะครับ เนี่ยเขียนว่า rebound zone นะครับ ตรงนี้นะครับผม โอเค ผ้าเป็น neoprene นะครับ เป็น neoprene แต่แบบทำเป็น body เป็นแบบเหมือนผ้าตาข่ายนะครับ อารมณ์แบบระบายอากาศด้วยนะครับ ตัวนี้โอเค แล้วก็ตรงนี้เขียนมัน Uhlsport นะครับ มีการพันโฟมนะครับ แต่ตัวนี้โฟมรู้สึกว่าจะไม่ใช่ตัวเดียวกับตัวที่เป็น Absolute Grip หน้าโฟมนะครับ แล้วก็งี้ wrap over มานะครับ ตรงนี้นะครับซ่อนตะเข็บเข้าไป โอเค หลังมือก็มีการเสาะร่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีการพันโฟมขึ้นมานะครับ ช่วย ทำให้อุ้งมือตรงนี้มันกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น Flex Entry นะครับ ชื่อมันนะครับ โอเคปุ๊บ มาดูที่ข้อมือ ข้อมือ ข้อมือตัวนี้จะเป็นแบบ พันเข้าสองข้างนะครับ จะไม่ใช่แลบจะไม่ใช่แบบพันรอบเดียว ก็คือคนละครึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโฟมนะครับ ส่วน body มันเป็นผ้ายืดนะครับ ข้างล่างมีตีนตุ๊กแก เวลาใส่ก็ พันหนึ่งรอบก่อน แล้วก็อีกรอบพันเข้าไปนะครับ จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ นะครับ โอเค ตรงหน้าโฟมนะครับ โฟมตัวนี้เป็น Absolute Grip อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ซึ่ง อันนี้ ผมไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลนะ แต่ว่าเท่าที่ผมใช้มา ผมใช้ทั้งตัว Absolute Grip และทั้งตัว Super Grip Plus นะตอนนี้นะครับ ผมใช้ตัวท็อปสุดเลย อยากลองดูว่ามันเป็นยังไง นะครับ คือข้อเสียของมันในตัว อ่า Super Grip Plus ตัวท็อปสุด คือมันหนึบมากๆในตอนที่แกะมาใหม่ๆ แกะมาใหม่โอเคหนึบมากเลย แต่ว่าพอใช้มานานๆโอเค ความหนึบมันหายไปเหมือนกับทุกๆแบรนด์ แต่ว่าข้อเสีย ที่พูดให้ฟังก็คือตัว Super Grip Plus มันไม่สามารถเล่นกับสภาพอากาศที่เป็นน้ำได้เลยครับ คือถ้ามีน้ำนิดเดียว น้ำติดลูกบอลนิดเดียวเรียบร้อยครับ จากไอจุดดำๆโฟมจุดดำๆกลายเป็นแบบ จากที่เหนียวใช่ไหมครับ จากสภาพอากาศแห้งกลายเป็นแบบ อ่าลื่นเลยครับ อารมณ์จินตนาการว่าเหมือนจุดสีดำๆตรงหน้าโฟมครับ อ่ามัน ไงดี มันคือ อ่าจะกลายเป็นยางโดนน้ำแล้วมันจะลื่นมากๆ อ่ะเดี๋ยวไม่เห็นภาพแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ ผมไปหยิบตัว โอเค อ่ะนี่สดๆเลยไปหยิบให้สดๆเลย <laughs> อ่ะ นี่ตัวนี้ครับ เห็นจุดๆไหมครับ เมื่อก่อนคือแบบมันจะหนึบมากหนึบแบบหนึบมากๆเลยสภาพอากาศแห้งๆ แต่พอโดนน้ำปุ๊บลื่นเลยครับ ลื่นแบบลื่นแบบอารมณ์ยาง <laughs> โดนน้ำลื่นอย่างนั้นเลยครับ เหมือนบางตัวโซนชกนะโซนชกตัวไหนที่เป็นยางพอโดนน้ำปุ๊บ feel อย่างนั้นเลยนะครับ นี่ก็เป็นการตอบได้อีกอย่างหนึ่งว่าทำไมนักเตะอาชีพ ส่วนมากที่ใช้แอปอ่าใช้ตัว Uhlsport จะไม่ใช้ตัวท็อปกัน จะมาใช้โฟมตัวตัวนี้แทน นะครับ เพราะว่าตัวโฟมตัวนี้มันเล่นได้ทั้งน้ำ ก็เล่นได้ครับ สภาพอากาศน้ำหรือว่าแห้ง มันโอเคมากกว่ามากกว่าตัวนี้ ตัวนี้คือต้องแห้งตลอดนะครับ ซึ่งเป็นไปได้ยากอยู่แล้วครับ บอล อาอาชีพเขามีการพรมน้ำก่อนเตะอยู่แล้วครับ เพื่ออ่าเพื่อเพิ่ม speed บอลแล้วก็เพิ่มให้สนามมีความนุ่มขึ้น ลดอาการบาดเจ็บนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือตัวท็อป เนี่ยใช้ไปนานๆแล้วก็ไม่ได้หนึบอะไรขนาดนั้นแล้วครับ ท็อปสุดเลยนะครับตัวนี้ <laughs> มีโฟมตรงนี้ ราคาเปิดประมาณ หกถึงเจ็ดพัน นะครับ ตอนนี้ผมใช้อยู่ รู้สึกผิดหวังเหมือนกัน <laughs> โอเค จบตัวนี้ไป โอเค มาดูโฟมตัวนี้ คือโฟมตัวนี้ จะดีมากๆ คือผมใช้มาคือแบบโดนน้ำก็ได้ อ่าเล่นสักอ่าสภาพอากาศแห้งก็ได้ คือครอบคลุมนะครับ แล้วมีความ หนึบแบบ โฟม ของถุงมือที่มันควรจะเป็นนะครับ มันไม่ใช่หนึบแบบกาวแบบ ตัวใหม่อ่าตัวอ่าตัวใหม่ หรือว่าเป็นตัวตัวเนี้ย ตัวนี้มันจะหนึบแบบกาว มันจะหนึบแบบไม่อยู่นาน แต่ตัวเนี้ยคือหนึบแบบหนึบด้วยคุณภาพของโฟมมัน เนื้อโฟมมันนะครับ อ่ะลองฟังเสียงดูเนี่ย คือแบบ สามารถสามารถ ยกโฟมอีกตัวได้เลยครับ เดี๋ยวผมยกถุงมือสิ ไม่ใช่โฟมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้รีวิวแบบ อ่าตัวหน้าโฟมก่อนเนาะ พูดมาซะยาวเลย ตัวเย็บเป็นแบบไอ้ตัว สกัดเสร็จเป็นแบบยางนะครับ ข้อเสียมันจะค่อนข้าง ขยับนิ้วยากนะครับ เพราะมันใส่สีกัน โอ้โทษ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  เย็บแบบ negative cut นะครับ ซ่อนตะเข็บทั้งตัวเลยนะครับ ให้ความกระชับ มากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเรื่องไซส์ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูก่อน ขออนุญาตนะครับ ใส่หลังกล้องเพราะว่า ใส่ยาก โอเค มา นี่นะครับ สอดเข้าไป จับปุ๊บ พยายามขยับช่วยนะครับ โอเค อันนี้ไซส์แปดนะครับ ผมเป็นคนมือแปดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ ผมแนะนำ ถ้าใครอยากได้หรือว่าอยากซื้อ ตามร้านปกติหรือว่าที่ผมขายนะครับ ก็แนะนำให้ลด ศูนย์จุดห้า นะครับ ผมสั่งมาตัวนี้แปดค่อนข้างเหลือปลายนิ้วนิดนึง แล้วก็นิ้วก้อยนะครับ ตัวนี้ แต่ตัวสองนิ้วนี้ชน นิ้วโป้งก็เหลือนิดหน่อย ซึ่งมัน ควรจะลดไซส์มัน ศูนย์จุดห้า ครับ มันหรือว่าตัวนี้มันโอเวอร์ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับ เราควรจะลดไซส์ โอเค เดี๋ยว ผมทำให้ดูว่ามันหนึบแค่ไหน โอเค ดูนะครับ เนี่ยสามารถยกได้เลย เนี่ย หนึบมาก ค่อนข้างโอเคเลยครับตัวนี้ อืม ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ มาดูพรีวิวให้ดูแบบเร็วๆนะครับ ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับ แล้วแต่ว่ามันจะเจอช่วงที่ลดหรือเปล่านะครับ ต้องลองดูเรื่อยๆนะครับ โอเค วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ผมจะเป็นลองเทคยาวๆนะครับ ไม่ได้ตัดเลย ก็พูดยาวๆไปเลยนะครับ อาจจะมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หรือว่าพูดติดๆขัดๆยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ